สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ang Ankh Channel ค่ะ วันนี้เราจะมาดู cactus ในโรงเรือนกันนะคะ ดูว่ามีต้นไหนพัฒนาการไปยังไงแล้วบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะก็คือเต็มโต๊ะเลยค่ะ เต็มโต๊ะไม่พอนะคะ ต้องลงมาข้างล่างแล้วค่ะ มีทั้งที่กำลังเพาะเมล็ดใหม่นะคะ แล้วก็ที่แยกออกมาจากที่เป็นเมล็ดแล้วนะคะ แล้วก็มาดูต้นที่เปลี่ยนดินกันด้วยค่ะ เดี๋ยวลองมาดูกันเลยดีกว่าค่ะ นี่คือน้องๆขนนกขาวนะคะ ตอนนี้ไซส์ใหญ่มากเลย 4 เซน 5 เซนทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วก็มีหน่อนะคะ แล้วก็หัวกลมๆ น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย นี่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 ต้นนี้ก็น่ารักนะคะ นี่เป็นไงคะ เป็นขนนกขาวค่ะต้นนี้ ขาวๆปุยๆ น่ารักมากๆเลย
ขนนกขาวนะคะ เขาก็จะมีขนขาวๆปกคลุมไปทั่วหัวเลยค่ะ จับก็นุ่มๆน่ารักค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ อันนี้จะเป็นยิมโนแอสโต แล้วก็เมโลค่ะ ก็คือปลูกคะคะวางคะคะปนกันนะคะ เพราะว่ามีพื้นที่แค่นี้ นี่ยิมโนด่างค่ะ อันนี้ค่อนข้างจะเป็นลูกรักหน่อยนะคะ ดูสีดูแสง ดูน้ำให้ตลอดเลยค่ะ สีสันก็อย่างที่เห็นนะคะ มากมายหลากหลายสีค่ะ มีทั้งสีส้ม สีเหลือง สีชมพูนะคะ ส่วนมากจะชอบสีส้มๆ แล้วก็เข้มๆหน่อยค่ะ
เป็นแอสโตนะคะที่อังซื้อมาใหม่ค่ะ ตอนนี้นะคะน้องกำลังออกดอกค่ะ เดี๋ยวนี้ วันนี้บ่ายๆน่าจะบานแล้วค่ะ แล้วก็ต้นนี้เพิ่งบานไปนะคะ ดอกจะเป็นดอกสีเหลืองๆค่ะ เดี๋ยวอังแปะภาพดอกให้ดูแล้วกันเนาะ นี่ค่ะ เจ้าต้นนี้นะคะ ประวัติคือเคยเหี่ยวมากๆเลยค่ะ เหี่ยวจนแบบเหมือนจะไม่รอดแล้วนะคะ นี่เหี่ยวเหมือนจะไม่รอดแล้วนะคะ แต่ก็ฟื้นฟูกลับขึ้นมาแตกยอดใหม่ดีมากเลยค่ะ สวยๆ สีๆ น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ อันนี้เหล่านี้เพิ่งเปลี่ยนดินมาใหม่นะคะ นี่นะคะ ยอดก็กำลังเดินเลยค่ะ เจ้าต้นนี้นะคะ เป็นต้นที่ชำค่ะ เป็นต้นด่างต้นแรกที่ยังชำติดเลยนะ <laughs> แล้วก็ตอนนี้มีฝักแล้วด้วย นี่เป็น T31115 นะคะ อันนี้มาเบิล ชำหน่อนะคะ นี่อันนี้ก็ซื้อน้องที่สวน ที่พิจิตรมานะคะ นี่ น่ารักค่ะ นี่แล้วก็น้องคนนี้ ต้นความหวังหมู่บ้านเลยค่ะ นี่นะคะ สันน้องจะออกเป็นด่างสีเหลืองๆนะคะ นี่ รอเวลาโต ส่วนไม้กราฟเหล่านี้นะคะ อังเพิ่งเอาขึ้นโต๊ะมาค่ะ เพราะว่ายอดกำลังเดิน อังเป็นคนกราฟเองเลยนะ นี่ นี่ต้นนี้ เนี่ย ต้นนี้นะ ต้นนี้นะคะ แม่เขาคือต้นนี้ค่ะ <laughs> สีกำลังจะได้แม่นะคะ ตอนนี้ อันนี้เป็น Pink Japan Pink Japan นะคะ Pink Japan อันนี้ไม่แน่ใจชื่อเหมือนกัน แต่ว่าสีเขาสวยลายเขาสวยมากเลยค่ะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นพีชพีชค่ะ แล้วก็ Pearl อันดามันนะคะ อันนู่นสูงๆนู่นเลย Pink Diamond ค่ะ คนนี้นะคะทับทิมสยามค่ะ อังเพิ่งเอาขึ้นโต๊ะเมื่อวานนี้เอง สีน้องก็จะซีดๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเพิ่งปลูกใหม่ แล้วก็อยู่ในร่มมานะคะ ส่วนต้นสูงๆนี้นะคะ Rainbow Dash ค่ะ นี่ Rainbow Dash นะคะ สีน้องจะเหมือนสายรุ้งมากๆเลย สวยมากเลยค่ะ ต้นนี้ นี่ก็จะเป็นต้นที่กราฟแล้วก็เปลี่ยนกระถางนะคะ พาดู เดี๋ยวเรามาดูต้นที่เพิ่งแยก จากพอร์ตเพาะเมล็ดมาดีกว่าค่ะ นี่เลย นี่คือต้นที่แยกจากเพาะเมล็ดมานะคะ น้องกำลังโต นี่นะให้ดูสีใกล้ๆ เห็นไหมเอ่ย นี่นะคะ สีลาย สวยๆหลายต้นเลยค่ะ อันนี้มีแฝดด้วย นี่ แฝดด่างต้นหนึ่งนะคะ เนี่ยแล้วเรามาเลี้ยงอย่างนี้เขาก็จะโตไวขึ้นนะคะ อันนี้คือเลี้ยงเอาหล่อน้ำไว้ค่ะ ส่วนอันนี้ คือปิดฝาครอบไว้ค่ะ อันนี้เป็นแบบ ระบบปิดนะคะ ดู น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย สีไม่ค่อยเห็นเลยเนาะ นี่นะคะ
ยิมโนด่างนี้นะคะก็คือเป็นลูกจากไม้เมล็ดทั้งหมดเลยนะคะ ใช้เวลาเพาะมาถึงตอนนี้ก็ประมาณ 1 ปีแล้วค่ะ จริงๆน่าจะโตได้มากกว่านี้นะคะ แต่ว่าโรงเรือนอังอยู่ที่บ้าน แล้วทีเนี้ยเงาบ้านนะคะมันก็เลยมาบังทำให้ได้รับแสงอาจจะไม่เพียงพอนะคะ ก็ค่อยๆเลี้ยงกันไปค่ะ ค่อยๆชมความตะมุตะมิน่ารักของเขาไปนะคะ มีสีชมพู สีเหลือง สีส้มนะคะ ใครชอบแบบไหนก็คอมเมนต์กันบอกได้เลยนะคะ ส่วนอังนะคะชอบทุกต้นเลยค่ะ <laughs>
อันนี้คือที่เพาะเมล็ดไว้ส่วนหนึ่งนะคะ อังก็จับขึ้นชั้นไว้แต่ว่าอยู่ข้างใต้นะคะ นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่างอกเยอะขนาดไหน นี่นะคะ ต้นนี้งอกน้อยหน่อยนะคะ นี่ต้นนี้งอกเยอะหน่อยค่ะ นี่ก็เพาะเมล็ดมาได้สักประมาณ 2-3 เดือนแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ไม่ได้มีแค่นี้นะ มีหลังบ้านอีกนะ คือที่มันเต็ม ก็เลยเอาไปใส่ไว้หลังบ้าน นี่ เห็นต้นขาวๆไหมคะ ต้นขาวๆนั่นคือแบบเป็นด่างนะคะ แต่ว่าเป็นเผือกค่ะ ก็อาจจะโตขึ้นมาหน่อยแล้วก็ยุบไปได้นะคะ ส่วนต้นที่มีสีเขียวๆนี่นะคะ ก็คือก็มาลุ้นว่าเดี๋ยวโตขึ้นเขาจะออกสีด่างไหม นี่นะคะ ก็คือด่างเยอะด่างมากค่ะ ต้นก็เลยออกมาเป็นสีเผือกๆแบบนี้นะคะ ก็อนาคตถ้าเกิดเขาไม่ยุบไปก็ดีนะคะ <laughs> แต่กลัวว่าจะยุบจังเลย
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะคะ เดินทางไปสู่ 2,000 ซับกันค่ะ